จากฟ้าสู่ดิน พระโอวาทท่านหนึ่งในแปดเซียนหันเซียงจื่อ หัวใจของการดับทุกข์ก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างแบ่งแยกตายตัว เพราะมนุษย์แบ่งแยก และยึดมั่นถือมั่นตายตัว จึงทำให้เราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาอันสมบูรณ์ เมื่อไรที่เรายึดมั่นถือมั่น เราจะไม่สามารถใช้สติปัญญาได้สมบูรณ์ครบถ้วน มนุษย์รู้สึกดี รู้สึกแย่ โลภ โกรธ หลง ก็เพราะมีตัวตนนี้ รู้สึกชอบ รู้สึกชัง รู้สึกวิตกกังวล รู้สึกยินดีปรีดา รู้สึกรังเกียจ ก็เพราะว่าเรามีตัวตนนี้ แต่เมื่อไรที่มนุษย์สามารถเบาบางความรู้สึกตัวตนนี้ได้ มนุษย์จะสามารถข้ามโอฆะสงสารแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนโลกได้ การบำเพ็ญธรรมคือการที่เราได้เรียนรู้ความเป็นจริง อะไรที่เรียกว่าความเป็นจริง อันนั้นเรียกว่าธรรมะ ฉะนั้นเมื่อไรที่ชีวิตเจอคนว่า เจอคนด่า เจอคนทำให้เจ็บ เจอคนหลอกลวง นั่นแหละคือธรรมะ การไม่รู้จักตัวเอง มองไม่เห็นโลกใบนี้ และมองไม่เห็นตนเอง จะทำให้จับอะไรก็เป็นทุกข์ ฉะนั้น ถ้าอยากอยู่บนโลกนี้ให้เป็น ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระเสรีในการแสวงหา ก็อย่าเผลอยึดติดยึดมั่นจนเกินไป